สวัสดีค่ะวันนี้สิพามาเก็บผักบ้านๆนะคะ
โอ้ยเก็บไปไหนมือเลยตัวน่ะ
ก็สิมีบักพริก
ผักปลูกปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน
บักพริกไอ้ ผักโหระพา
เบิ่งแน่ เอามาเบิ่งใกล้ๆ
ใบแมงลัก
เบิ่งใกล้ๆต้นน้อยๆหน่วยแบบดก
มึงพี่น้องต้นน้อยๆนึงพี่น้อง
นะ หน่วยแบบดกเออ
หน่วยดกดกบักพริกขี้หนูนะคะ
แล้วก็ให้ เออบักพริกขี้หนูน่ะ นี่ล่ะสิพาไปเฮ็ดอีหยังกิน ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ตรงนู้นอีกสองต้นนี่กินเก็บให้หมดอ่ะจะได้พริก มันสุกหมดละ
ผุนผุนทั้งผุนพาเพิ่นไปเบิ่งทั้งผุนผุนมีหลายผักผุน
นี่พี่น้องเอียง บักนาวเลย
บักนาว
นี่ต้นบักนาวพี่น้อง
บักพริกอยู่ทั้งผุนก็มีอีก
นี่มันต้นบักพริกใหญ่บ่มีหน่วย
<laughs> บ่ต้องบอกแล้วมีหน่วย
โอ้ยพี่น้องบักพริก ต้นบักพริก บักพริกต้นน้อยๆนึง
นี่มัดผักสลงสลัดนี่มัด
ดกแห้งพี่น้อง เดี๋ยวสิมื้อนี้สิพามาผักบ้านๆนะคะปลูกอยู่หน้าบ้าน นี่มีต้นบักกรูด ผักกะเพรา ผักกะเพราโหระพาใบแมงลักนะคะ
ไปรีวิวไป อันนี้อยู่ส่วนอยู่หน้าบ้านยาได้อีกหน้าบ้านเฮา
อันนี้สวนอยู่หน้าบ้านนะคะ ปลูกอยู่หน้าบ้าน
บ้านเฮาอยู่อีกก็อีก ก็ได้บ่บ่ได้เถียง
นี่สาระแหน่
สารแหน่นะเธออ่ะ
สาระแหน่ พี่พี่น้อง ผักสลัดนะคะ
กินโอกเล่นโอก
Green Oats โอ้ โหพี่น้อง อัน
ไปเฮ็ดอันนี้แม่เนื้อย่างเนาะ
อันนี้ผักอีหยังอะ
ใช่ ขนาดแม่ละวันขนาด
โอ้อันนี้ขนาดพี่น้องแม่กำลัง กะเบียร์ขนาด
เบิ่งแน่พี่น้องต้นหน่อยๆนึงเบิ่งแน่พะนะ หน่วยพะนะ บักหลายหนึ่ง ไม่เก็บตั้งทีอีก ตัดผ้าไปเฮ็ดอันนี้ สู้กินเด้อวันนี้เฮ็ดยาก
นี่คือคนสอยมะม่วงนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ได้กูยัง มาเก็บซอยใหญ่เนี่ย
เท
ที่เขียววิธีอันบ่มีสวนบ่มีบ่มีที่ปลูกบ่ที่กิน
วิถีบ่มีที่ปลูกนะคะเอาหน้าบ้านเป็นที่ปลูก
ปลูกในกระถาง
อันนี้ก็เตรียมการสิปลูกของนะคะนี่ หาแนวมาลงอยู่
เอาอันนั้นน่ะต้นกาเฮากาไว้น่ะจ้ะ พวกต้นกากาไว้น่ะเอาลง อ่า อืม
กินด้วยคำหนึ่งเลยไหมมันหวานแห้งเลย
แต่แสบเนาะกินมะม่วงน่ะเนาะ
อร่อยไหมคะ
อันนี้ผักอีตูเด้อพี่น้อง ผักอีตูนะ
ใบแมงลักค่ะใบแมงลัก
โอ้ผักอีตู
ใบแมงลักคนไทยเอิ้นใบแมงลักนะคะ
อันก็ฉันเป็นคนอีสานฉันเดินผักอีตู เฮ้ยคนจิตัดออกอากาศ <laughs> ว่าวดูหลาย
เออ แดดขนาดพี่น้อง
โอ้สู่ขนาดพี่น้องเอ้ยว่าแมนยวนประเทศนอกก็โดด
แดดคัก
เอาถือไว้ให้ใหญ่ ยิงย่างเดียวเลย
ตัดไปเยอะๆเลยแม่จะเลาะใหม่แล้วอย่าให้หายแล้วจะปลูกใหม่ละมัน
นี่นะคะคนปลูกค่ะใครไปหาคนปลูกมาเบิ่ง
มันไม่งามแล้ว
อันนี้คนปลูกนะคะ
อันนี้คนปลูกนะคะ
ปลูก ปลูกพริกดกมากเลย
เพชรบอทักซี่มึงดู
เผ็ดแล้ว
<laughs>
อันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือใดอัน ซีอัน ซีให้แม่ยาสอนเฮ็ดอันเมนู หมูหวานหมูกระเทียมนะผู้ใดอยากได้สูตรเด้อค่ะ
ตัดไปเยอะๆเลยตัดไปเลย
โอ้ยหาแม่งหนีมือเจ้าของ
เดี๋ยวจะเลาะใหม่หมดแล้วเนี่ย มันไม่เป็นนั่นแล้วไม่ได้ลงไม้นั่นมันไม่
อันกะเพราอยู่หน้าบ้านเขามีอยู่เขาก็ต้องตัดไป
อืมเอาแต่โหระพาน่ะ
เออใส่หลักโหระพา
เอาใบมะลักโหระพาน่ะ
โหระพาภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร จำได้บ่
บ่ฮู้
เขาเอิ้นใบหยังวะ
ก็โหระพา
ลงแล้วค่ะ
เออเนาะ
เออ
มันก็เอิ้นคือกันแน่เนาะ
โหระพา อีสานกับโหระพา
ใบแมงลักภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร
ใบหยัง ผักอีหยังก็
ผักอีตู
ผักอีตู
เอา
พ่อ
อันส่วนกะเพรานี้บ้านเขามีอยู่เขาก็ต้องเอา
สวนผักหน้าบ้านนะคะอันนี้คือสวนผักหน้าบ้านของเรา นี่คือคนตัดผักหน้าบ้าน
สันแม่ นะคุณเบื้องคุณ ไปซ้ำนี่ล่ะพี่น้องหาวัตถุดิบแล้วเหรอ แล้วไป พอกันในเมนูกิน
ค่ะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ พอกันคลิปหน้านะคะ